Food the Fast เมนูดีนาทีเดียว กับเมนูข้าวต้มกุ้งทรงเครื่องตั้งน้ำสต๊อกนะคะ ใส่ตั้งฉ่าย3เกลอเกลือเล็กน้อยค่ะ หอมมาก จากนั้นนะคะเราจะมาทำตัวกุ้งทรงเครื่องนะคะ น้ำมันค่ะ กระเทียมสับ3เกลอค่ะ ใส่กุ้งค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ใส่น้ำซุปลงไปเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลทราย ผัดจนซอสนะคะ งวดแล้วก็ตัวกุ้งสุกค่ะ ก็พักไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาจัดเสิร์ฟข้าวต้มกุ้งทรงเครื่องกันค่ะ และนี่คือเมนูข้าวต้มกุ้งทรงเครื่องที่ปลุกมื้อเช้าให้อร่อยถึงเครื่อง ถ้ากินคู่กับกาแฟดริปจะฟินมาก แต่นาทีเดียวดริปไม่ทัน ต้องกาแฟดริปพร้อมดื่ม ARABUSChilledcup อเมริกาโน่ที่ทำจากอาราบิก้า 100% รสชาติดี หอม เข้ม อร่อย ไม่มีน้ำตาล ได้ feel เหมือนกาแฟสดจากคาเฟ่เลย